คุณผู้ชมครับเข้าสู่วันที่ ห้า ของโครงการ MTUTD Ultimate Soccer Camp ครั้งที่ สอง นะครับแมนหลังจากที่น้องๆไปอยู่ที่กิเลเวเล่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมา สี่ วันเต็มๆนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้วันสุดท้ายนะครับน้องๆก็เดินทางมาที่สนาม เอส ซี จี Stadium กลับมาจากโคราชแล้วล่ะครับหลังจากที่เสร็จสิ้นคอร์สในการฝึกอบรมกับโค้ช Academy ของสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเรานะครับแม่ต้องบอกว่าน้องๆทุกคนเนี่ยยังสดชื่นกันอยู่เลยนะครับถึงแม้ว่าจะไปอยู่รวมกันนานถึง สี่ห้า วันนะครับแต่ว่าหลายต่อหลายคนก็ยังบอกว่าอยากอยู่ต่อเป็นเดือนเลยนะครับแหมทีมงานได้ยินแล้วก็ชื่นใจมากๆเลยล่ะครับคุณผู้ชมหลังจากที่น้องๆเดินทางกลับจากโคราชนะครับมาถึง เอส ซี จี Stadium นะครับวันนี้เราจะมีการมอบใบเฟอร์นะครับใบประกาศนียบัตรนะครับเพื่อแสดงการยืนยันว่าน้องๆได้จบคอร์สหลักสูตร Soccer School ของสโมสรกิเลนผยองของเรานะครับซึ่งในพิธีมอบใบเฟอร์ในครั้งนี้นะครับก็ได้พี่ใหม่สันติชัยเผือกนะครับผู้ช่วยโค้ชใหญ่ของสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับซึ่งพี่ใหม่สันติเองก็เป็นอดีตนักเตะทีมชาติไทยของเรานะครับและก็เป็นนักเตะยุคแรกๆนะครับที่ไปบุกเบิกในเรื่องของการค้าแข้งที่ประเทศสิงคโปร์นะครับพี่ใหม่อยู่ที่สิงคโปร์ถึงห้าปีด้วยกันเต็มๆนะครับก็มาให้ทัศนคติและแรงบันดาลใจกับน้องๆที่ผ่านการฝึกอบรม Soccer School กับสโมสรกิเลนผยองของเรานะครับ
ที่ยังอิจฉาน้องๆหลายๆคนในตอนนี้เลยนะครับที่ได้รับการฝึกที่ถูกต้องสมัยก่อนที่สอนอย่างถูกวิธีแต่ตอนนี้น้องๆได้รับการฝึกที่ถูกวิธี น้องๆก็จะมีเทคนิคที่ดีมี การเล่นที่ดีขึ้น สมัครก็จะได้รับจะจะได้เล่นทั้งสองเท้าก็จะได้เปรียบคู่ต่อสู้ไปเรื่อยๆมีโอกาสอีกก็ไปฝึกอีกถ้ามีแคมป์ใหญ่นักเตะเมืองทองเขาติดทีมชาติพอดีก็เลยไม่มีโอกาสที่ได้
อ่ะเดี๋ยวเมืองทองทีวีของเราก็จะปล่อยภาพบรรยากาศของการรับใบประกาศนียบัตรพร้อมถ่ายรูปกับครอบครัวของน้องๆนะฮะเพื่อที่ผู้ปกครองต่างๆจะได้เห็นตัวเองออกกล้องของเมืองทองทีวีของเราครบทุกคนนั่นเองนะครับ
ชนะพัฒน์เลยนะครับ ประชาสัมพันธ์ให้ผู้ปกครองทราบนะครับรูปเดี๋ยวเราจะมี อ่าเดี๋ยวเตรียมได้เลยนะครับ ต่อไปเตรียมตัวนะครับน้องธรรมนูญนะครับ คนต่อไปครับน้องธนภูมิครับ ผู้ปกครองต่อไปนะครับน้องก้องภพนะครับ ครับน้องนนทการนะครับ น้อง เดี๋ยวมายืนกับพี่ได้เลยครับ ผู้ปกครองน้องวาสิทธิ์ครับ วรกุล น้องศักดิ์สิทธิ์อยู่ไหมครับ ต่อไปน้องธเนสุ โอเคครับผู้ปกครองน้องวินเซนต์ครับอ่า นะครับ เดี๋ยวผู้ปกครองน้อง เป็นสวนแก้วนะครับ ของนวลิตครับ เรียนเชิญได้เลยนะครับ ผู้ปกครอง ผู้ปก น้องคนต่อไปเตรียมตัวนะครับน้องนพดลนุ้ยเลิศนะครับ น้องคนต่อไปครับน้องนภัสจะ เอาไว้ครับ ผู้ปกครอง น้องคนต่อไปครับน้องอิสยาครับอิสยาเตรียมตัวด้วยเลยนะครับ น้องคนต่อไปครับน้องเมธาครับ ตัวได้เลยนะครับ ได้ครับเดี๋ยวสักครู่ ครับ พี่กำลังติดน้องต่อไปน้องชมทะเลครับ เชิญลูก น้องคนต่อไปที่ เซอร์เวอร์สุทธิศักดิ์ เดี๋ยวขึ้นถ่ายรูปกับน้องได้เลยนะครับ ที่ในสนามนะครับ รัฐพลครับ น้องคนต่อไปนะครับน้องชวพลครับต่อไปน้องชวพลนะครับไอสุวรรณ น้องชวพลไอสุวรรณนะครับจะเป็นน้องกิจนัทปิ น้องรัชตาวงชิตนะครับ วิทย์นะครับน้องพี ทัชชัยนะครับ ผู้ของน้องทำเรื่องฤทธิ์ครับทำมาเรื่องฤทธิ์ กรวิทย์นะครับ ผู้ของน้องกรวิทย์ครับไปนะครับน้องภูมิสิรินะครับสุเมธิวิทย์นะครับได้เลยนะครับ พัฒ นะครับน้องนภัสผู้ปกครองน้องนภัส ต่อไปน้องพัฒกรครับเจอยัง ต่อไปน้องทีนะครับ พัฒนะครับผู้ปกครองน้องเมทัศน์นะครับ ต่อไปนะครับน้องกฤษชาว ถ่ายรูปร่วมกันข้างนอกนะครับก็มีใบประกาศถ้าผิดจะได้แจ้งหมด
หลังจากนั้นนะครับก็เป็นในช่วงของการถ่ายรูปหมู่ที่สนาม เอส ซี จี Stadium นะครับพื้นสนามอาจจะยังไม่ค่อยเรียบร้อยสักเท่าไหร่นะฮะช่วงนี้อยู่ในช่วงของการปรับปรุงฟื้นฟูพื้นสนามนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องขออภัยผู้ปกครองและก็น้องๆด้วยในเรื่องของความสะดวกในการถ่ายรูปณสนาม เอส ซี จี Stadium ของเรานะครับในการถ่ายรูปหมู่พร้อมกันในครั้งนี้นะครับก็มีพี่ก๊อฟ-อดิศักดิ์ ไกรษรศูนย์หน้าสโมสรกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดและทีมชาติไทยนะครับมาร่วมถ่ายรูปในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกับพี่ใหม่สันติชัยเผือกนะครับหลังจากที่น้องๆอยู่ในโครงการ MTUTD Ultimate Soccer Camp ยาวนานถึง ห้า วันเต็มๆนะครับหลังจากนี้นะครับน้องๆควรจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรถึงจะมาเป็นนักฟุตบอลอาชีพที่ดีในอนาคตซึ่งวันนี้เรามีแง่คิดดีๆจากพี่ก๊อฟ-อดิศักดิ์ ไกรษรมาฝากด้วยล่ะครับ
ก็คือน้องๆได้มีประสบการณ์ไปอยู่ด้วยกันแล้วได้
อืม
ฝึก basic ทักษะฟุตบอลทุกๆอย่างแล้วก็ได้ไปใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้มีได้ความมีวินัยเพิ่มขึ้นได้ เหมือนกับได้ไปทบทวนว่าตัวเอง มีความสามารถในระดับไหนแล้วอะไรเงี้ยก็คือช่วงที่น้องๆอยู่น้องๆขอให้น้องๆ กลับไปทบทวนตัวเองว่าที่เราไปอยู่มา สี่ห้า วันเนี่ยเราพัฒนาอะไรบ้างแล้วก็เราขาดตรงไหนบ้างก็อยากให้น้องๆกลับเอาไปฝึกฝนทำให้มันดีทำให้มันเต็มที่แล้วก็มาดูว่าเราพัฒนาได้ถึงขนาดไหนแล้วแล้วก็ขอให้น้องๆตั้งใจทำมันต่อไปครับแล้วก็เดี๋ยวมีโอกาสอีกจัดครั้งต่อไปก็ขอให้เข้ามาอีกครับผม
อือฮึ อืม ครับพี่ก๊อฟมีคติประจำใจไหมครับเผื่อๆน้องๆจะได้เป็นแรงบันดาลใจ
ครับ ก็ นักฟุตบอลทุกคน ที่น้องๆรู้จักที่น้องๆชื่นชอบผมว่าทุกคนมี มีชีวิต ที่เราไม่รู้ว่าเขาต้องผ่านอะไรมาบ้างเขาต้องผ่านความยากลำบากความอดทนขึ้นมาคือพี่ๆทีมชาติทุกคนพี่ยกตัวอย่างเจคือกว่าจะมีทุกวันนี้เพราะว่าอาจจะ ผ่านอะไรหลายอย่างมาคือตัวเล็กด้วยโดนสบประมาทเยอะคนดูถูกก็เยอะแต่เจก็มาถึงจุดจุดนี้ได้ ทั้งหมดคือความอดทนแล้วก็ความพยายามของเจ เพราะฉะนั้น ถ้าท้อก็เป็นถ่าน แต่ถ้าเราผ่านก็เป็นเพชร ท้อเป็นเพียงถ่านผ่านก็เป็นเพชรครับผม
โอ้โห และนี่นะครับก็คือโครงการ ดี ดี MTUTD Ultimate Soccer Camp ครั้งที่ สอง นะครับ ยังไม่หมดนะครับคุณผู้ชมอีกสักอาทิตย์หน้านะฮะจะเป็นโปรแกรมของอินเตอร์นะครับ เพื่อไปเรียนกับสตาฟโค้ชชาวต่างชาตินะครับ ซึ่งผู้ปกครองท่านไหนหรือน้องๆท่านไหนนะครับที่สนใจโครงการกิจกรรมดีๆของสโมสรก็สามารถสมัครเข้ามาได้ตามเพจของสโมสรใน Facebook ของสโมสร แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่ทิ้งเอาไว้ในแฟนเพจของสโมสรนะครับ หรือไม่งั้นก็ตามดูช่องใน YouTube ของเมืองทองทีวีของเรานะครับ ซึ่งแอดมินก็อัพไว้ค่อนข้างละเอียดในทุกๆวันนะฮะ น้องๆจะได้เห็นนะครับว่าการไปอยู่กิเลวาเล่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมา ห้า วันเต็มๆน่ะได้ประโยชน์อะไรมาบ้างนั่นเองครับ
อ่ะ ครับ ครับ
เอาจริง เร็วๆเอากล้องเดียวกันนั่นแหละลูกเดี๋ยวส่งไลน์ให้กัน
ขอบคุณครับ
ได้
ไปอยู่อาทิตย์หนึ่ง สนุกอยากอยู่ต่อใช่ไหม เดี๋ยวต้อง
พี่ก๊อฟก็ไปอยู่ต่
กระซิบพี่ข้างๆเนี่ย บอกอยากอยู่ต่อเดือนหนึ่ง พอดูแล้วก็ไปหรอก
ถ่ายเสร็จแล้ว
มีต้องแมนไหม
ไป
ครับ พอดีเป๊ะ
โอเคค่ะหนึ่งสอง โอเคขอบคุณ
มันจะดูไม่ค่อยชัด